นาโปลีชั่งใจเล็งสองปีกดัง เรือใบปีศาจแดง ค่าตัวต่างกัน ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ นาโปลีทีมแชมป์สมัยล่าสุดของฟุตบอลเซเรียอาอิตาลี ยกระดับความสนใจในตัวแจ็ค กรีลิช ตัวรุกทีมชาติอังกฤษของแมนซิตี้ ทำให้การค้าระหว่างสองทีมอาจจะเกิดขึ้นอีกครั้ง หลังจากเพิ่งดิวเควินเดอบรอยน์ไปก่อนหน้านี้ กรีลิชอยู่ระหว่างหาทีมใหม่ หลังถูกเป๊ป กวาร์ดิโอลาหันชื่อออกจากขุมกำลัง ยี่สิบเจ็ด คน ที่เดินทางไปลุยศึกฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพที่สหรัฐอเมริกา ซิตี้ทุ่มเงินซื้อกรีลิชจากแอสตันวิลล่าด้วยค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และจ่ายค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ สามแสน ปอนด์ โดยปัจจุบันมีสัญญาเหลืออีก สอง ปี ซึ่งถือว่าเป็นรายจ่ายก้อนใหญ่สำหรับนักเตะที่ไม่ได้อยู่ในแผนหลักของกวาร์ดิโอลา สำหรับมูลค่าของกรีลิช คาดว่าเรือใบสีฟ้าต้องการถอนทุนคืน สี่สิบห้า ล้านปอนด์ แม้ว่าตัวเลขนี้จะทำให้พวกเขาขาดทุนเกินครึ่ง หากเทียบกับตอนจ่ายให้กับสิงห์ผงาด แม้ก่อนหน้านี้นาโปลีตกเป็นข่าวกับอาเรฮันโด กานาโช ปีกอาร์เจนไตน์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ค่าตัวค่อนข้างแรง เพราะปีศาจแดงต้องการ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ ทำให้แชมป์ลูกหนังแดนมักกะโรนี ตัดสินใจเพิ่มกรีลิชที่ราคาสบายกระเป๋ากว่าในลิสต์รายชื่อ ทว่าอายุของกานาโชมีน้อยกว่ากรีลิชถึง เก้า ปี จึงเหมาะสมกับแผนการทำทีมระยะยาวมากกว่า